ฮัลโหล เธอ ไปกันเร็วๆ อะไรกันพี่ พี่ต้องรีบไปอ่ะ เพราะว่าพี่จะไปเอารถ อย่าลืมนะ ไม่ใช่ กลับไปหาเมียไปง้อเมียนะ เงินที่เธอค้างไว้กับฉันน่ะ เยอะเลยนะ รู้ผมรู้ เรื่องนี้ผมรู้ ลองผมตรงนี้นะ มันร้อนอ่ะ บ้านมีแอร์ปะ ไม่มี บ้านหลังนี้ไม่มีแอร์ อะไรของคุณเนี่ย อ่ะ หลบอยู่ในร่มก่อนแล้วกัน อะไรของเขาเนี่ย ฉันร้อน นิ่งนิ่ง คุณเข้ามาโดยไม่ขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนเหรอ เนี่ย มาก็ดีแล้ว มาเร็ว เร็ว มานี่ พวกเสื้อผ้าที่คุณซื้อให้ นี่กระเป๋าของคุณ กระเป๋าที่คุณซื้อให้ฉัน ฉันอะชอบสีฟ้า แต่คุณซื้อสีชมพูมาให้ เนี่ย กระเป๋าของคุณ นั่นรถ เอาไป และไม่ต้องมาง้อฉัน ฉันไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมแน่ ผมขอโทษนะ ได้ ผมจะไม่กลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก ได้ มาริวัน ไป ไปอยู่บ้านใหม่กัน ได้เลยค่ะ โชคดีนะจ๊ะ นี่แหละบ้านผม ก็อยู่ดูหราอยู่ดีด้วยนะคะ ใหญ่กว่าบ้านหลังนั้นอีก ใครจะว่ายังไงก็ช่าง บ้านหลังนี้ผมรักที่สุดเพราะเป็นหลังของแม่ของผม หรอคะ ฉันก็รักเหมือนกันค่ะ คืนมานั่งพักในร่ม เปิดแอร์เย็นๆดีกว่า ค่ะ ฉันจะเป็นภรรยาที่ดีของคุณนะคะ ฮัลโหล โดนัท ครับเจ๊เพิงพิน มีอะไรหรือเปล่าครับ เจ๊เพิงพินมีงานใหญ่ให้ทำ แกขับรถไปชนเยผู้หญิงที่ผมสีดำ มันจะมีโบว์สีชมพูเสื้อสีม่วงให้ฉันหน่อย ณวันนี้เข้าใจไหม เข้าใจไหม ฉันจะจ่ายเลย3,000 เอ้ย 30,000 บาท เอาปะล่ะ ฉันรู้นะว่าเธอ กำลัง ฮะ อะไรนะ ได้ดิ เหลือหนี้สิน 30,000 บาทของแม่ฉัน เดี๋ยวฉันจะจ่ายให้ โดยที่ไม่ต้อง ให้ใครมาจ่ายให้แทนเธอ ฉันจ่ายเองให้หมดเลย แต่ว่าต้องทำงานสำเร็จ เข้าใจปะ เอาให้ตายเลย ได้ยินเจ๊บอกว่าอยู่แถวๆตรงนี้นี่นะ ถ้านานมาจังเนี่ย ออกไปซื้อยาบำรุงมากินดีกว่า เรื่องเครียดๆจะได้หายไป เอ๊ะ อะไรอะ อ้ายา ปึ๊บ ปึ๊บ พี่สาว เจ๊เป็นไรอ่ะ เจ๊ รีบตามหมอเร็ว รีบตามหมอ หมอตามหมอเท่านั้น ไหนตรงไหนคะ ไหนตรงไหนคะ ช่วยด้วยค่ะ คุณ มาค่ะ โอเคค่ะ คือ เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของตำรวจมาเคลียร์ โจรนั่นจะหายไปแล้วค่ะคนนึง นี่น่าจะเป็น เจ้าของรถ โอเคค่ะ คุณอย่าเพิ่งพูดอะไรมากนะคะ คุณเดี๋ยวหมออ่ะ เดี๋ยวหมอจะ ปิดบังให้ไม่ให้ข่าวให้นะคะ โอเคค่ะหมอ พี่อย่าเป็นไรนะคะ ลืมตาไว้ ลืมตาไว้ค่ะ ลืมตาไว้ ลืมตาไว้นะคะ ใจแข็งไว้นะคะคุณพี่ อีกไม่นานลูกในท้อง แค่เพิ่งจะ2 เดือนเอง พี่ต้องเก็บตัวให้แน่นนะคะ หมอได้ดูอาการแล้วนะคะ คุณนาย ไม่ใช่คุณนายสิ คุณเมษาจะเดินไม่ได้ตลอดชีวิตค่ะ ฮะ เดินไม่ได้ตลอดชีวิต ใช่ค่ะคุณเมษา ไปเนี่ยต้องให้แต่คนอุ้มนะคะ จริงเหรอ ได้ค่ะหมอ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรสำคัญกว่าลูกแล้วล่ะค่ะคุณหมอ